ว,นวันนี้ราะมาตสตงเอค่ะ้ครับตัอพอาทิกนนใส่พิกแค่แค่นี้ฮ<ล>นะ <c oughs> อีกใส่อ,อกีกพอแล้วันจะผ็ดเกินมันกตระวังเข้าตาิกแ ทำให้โูนพีก ใช่ไหมเดือดมันจะคุกรีสา,ายตาเดี๋ยวลเราใส่เส้นำกาเือ,อ,อ,เอาแล้วกนะเไกินตอ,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 อน,อนอากนี้นอช้คนี เ็แล้วมาแนันยังไม่เผ็ดเลย,ยเผ็ดก็พอแล้วลูกกินเผ็ดมากก็ไม่ดีแต่กินถึกิีครกแล้วเ่เสร็จแล้แล้วอ่ะ